และนี่คือแบ็คขวาคนใหม่ครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาซราอุยครับเจ้าของเสื้อหมายเลขสามนะครับวันนี้ยืนทางขวาเปิดตัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเป็นนักเตะใหม่
United have had
คนแรกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ
Familiar role in the
เรียกว่าเกมนี้ได้รับคำชมมากมาย
centre of defence having uh,
ลืมวานบิสก้าไปได้เลยนะครับทาง
started alteraction on the right where he
ขวานี่ถือว่าเป็นของท้านะครับ
debut, and Diogo Dalot
ทั้งจังหวะกระชาก
not unfamiliar with the role on the other side.
จังหวะล็อก เก๋าเกมมากนะครับมีความเร็วครับดูเติมขึ้นมาชะลอเกมตัดเข้าใน
Martinez, plenty to pull it back to.
จังหวะสไลด์
Iwobi was not
ทำได้สวยนะครับก่อนที่อเล็กอิวโบบี้จะถึงบอล มาซราอุยจ่ายบอลโอ้โหดูฮะ ดักบอลได้ดีมอง
Masraoui.
จ่ายอามัดมาซราอุยลากแล้วให้
Masraoui being cleared, but it was entirely accidental.
จังหวะเล่น หนึ่งสองกับอามัดแล้วตัดเข้าในแล้วดูครับความยอดเยี่ยมสายตาของมาซราอุยกับการออกบอล
Now Mazraoui.
จ่ายง่าย ประคองเพื่อนนะครับ กระชากไปไม่ได้ก็คืน ลูกกลางอากาศนี่มาซราอุยเก็บได้หมดเลยนะครับ ขึ้นลงไม่มีหมดจริงๆฮะ โดยโยกการเล่น
Quite a few times
อื
in this match, connecting
มเรียก ฟาวจากอเล็กอูโบบี้ได้
the first time.
ขวานี่ยอดเยี่ยม มากนะครับ
Nicked away by Martinez.
แล้วยังตามมาบล็อกจังหวะเปิดของอเล็กอีโวบี้ได้เกมเมื่อคืนมาซราอุยเล่นป่าสิบเอ็ด
Here is Alex Iwobi.
นาทีนะก่อนจะถูกเปลี่ยนออกไป
Robertson making the charge, but
แต่ในช่วงเวลาที่เขา อยู่นี่กลายเป็นขวัญใจคนใหม่นะครับ
helped by injuries last season.
Five minutes.
นี่คือของแท้ครับแบ็คขวา
Mazraoui is there to win it again.
หลายคนอาจจะบอกว่านี่คือแค่เกมแรกเจอกับฟูแล่ม เอง
He wins this back.
อาจจะยังวัดอะไรไม่ได้แต่
And Casemiro in there.
ว่านี่คือความยอดเยี่ยมของมาซราอุ
Bassey,
ย
the last hope of reaching it.
แบ็คขวาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามหามานานนะครับ
And first eighty minutes in Manchester United colours.
ถูกเปลี่ยนออกครับมาซราอุยถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง สปอร์ตเต็มเหนี่ยวนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะฮะแล้วก็กลับมาเจอคลิปดีๆแบบนี้ได้อีกนะครับ